สบายดีพบกันปกติตามเคยกับซ่องคําเพียนแสนแนลซ่องนี้รวมสระความบันเทิงแต้งเองห้องอีกไปตามสภาพการบ้านเมืองไปตามสถานการณ์ความเป็นจริงของส้างคมฟาดกดไลค์กดซับสไครต์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อบรรฮพาดโอกาสทับฟังเพลงที่แต่งออกใหม่ๆเมื่อนี้จะบดิหองเพลงเมื่อนี้จะนำเอาเขี็ดรับ ดีๆมาฟัาที่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆใน,นาการส่งท้ายปีเก่าตอนทับปีใหม่จังสันการส่งท้ายปีเก่ากับโบ๊ทแบกต,ตายางกับการเชีย่ยคอพวกเขาจะได้ส่งเคาะไปนําปีเก่าปีลั่งอันใดโบดับ,บโบดีพวกเขาก็จะได้ส่งไปนํากันจังสรรละอาหารที่พวกเขาจะนํามากินนี่กระยาค่เป็นอาหารคือแบบเชีย่ยคอเป็นเป็ด เป็นเบเป็นมากภาคส่วนนี้อาจจะเหมาะสมที่สุดเนาะแล้วก็ถ้าว่าชอบมาหาบุไดก็กินอื่นกระได้หนาะสำหรับอยู่ในทรง้ายปีเก่าก็บพเฉพาะแต่จัดซ้ำชนิดนี้การทรงทายเมื่อพวกเขาทรงแนวบดับบดีโรคไัยไข้เจ็บซื้อบดัยค่ายโบมันอันใดขัดขัดคล้องๆอยู่หนังปีเก่าปีล่างนี้ก็เขาตกไปหนังปีเก่าปีร่างปีใหม่มาแล้วพวกเขาจะ หอยพรติสิ่งดีๆหากันจังนั้นแล้วอาหารที่พวกเขานำมากินมาสร้างสรรค์กันนูน่นะทรง้ายนี้ก็ย่พมาเป็นอาหารที่แบบเชีย่ยเคาะเล่าหนักคือพวกเขาอันเคยเห็นพ่อเห็นแม่เห็นบูหันเป็นเฮ็ดหนอคันว่าโอ้ซื่อบบได้ไข,ข่โบม่านมีเคราะมีเข่นไปเลือดตกอย่างออกเลยว่ามันพบอันม่านผ่านอันหายเพิ่นก็ได้มาเชีย่ยวเคาะแต่อาหานที่เพิ่นมาเชีย่ยวเคราะนี่ตอ้องเป็นปิดเป็นเบะหรือเป็นม่า ถ้าว่าพอกปินไปได้ก็ยังให้เห็ดกระทงซามเจน้อยอันนึงใสข่ข้าวดำข้าวแดงเครื่องอ,อาเศตอาหารการกินที่พวกเขากินไปนะมือนั้นๆพร้อมกันตัดเล็กติ่นเล็กมือใส่ผู้ใดได้มาห่วมมากินนําก็หามาส่งเคาะเชี่ยเคาะไปลองไปไล่ทิ้มโนนน้ำนุนนาำกันบางคนอดกจะกินแต่เศ้าเท้าแรงก็หาไปเห็ดตันเล บางคนกินฮอตเด็กกะยาก้าไปเหตุตเด็กเนาะมันเป็นน้ปีเก้าฮั่นนี่บางคนบางทองทิ้งข้าจ้ากระ ư, ทื้อเทื้อว่าในการช่วงท้ายปีเก้ากนี้ข้าจ้าคิดไลว่าเตนี้ห้าเวลาชุ่นชุ่มมงอาหารจะห um ้มันสมควนสำแดงแล้วเมื่อฮอตเวลาชุ่นชุ่มมงแล้วอาหารพวกนั้นจะได้สำลักที่มัดข้าจ้าจะบนนํำเอามากินกยังไหมเพราะเป็นอาหารที่เป็นมงคล ยืน่หนปีไม่แล้วกระตองตอนทับโดยมากไมยเครื่องบ้านอาหารกาดกินที่มีรบับมีซะาและเป็นสัตว์ที่เป็นมงคลอยู่ในชีวิตข้องกเขาก็โดยเฉพาะคนลาวเขาก็มากกินปลากินไก่กินมูกินงวกินขวายบางคนมีงานไ่แ้แต่ก็ะค้าลงเป็นตัวกรสร้างสั้นครบงานกันไววพร่อให้ซึ่งกันและกัน ย่ในการชงท้ายปีเก้าตอนฮับปีใหมน่นี้ข้าประเจ้าข้อทื่โอกาสอวยใจให้ทอนบรรดาทานหน่อยที่เข้ามาฟังติดตามข้าประเจ้านี้พิเศษสําคัญบอกว่าอยู่หน้าปีเก้าปีใหม่อาจจะลิ้นจะกินอันใดก็ดีข้อให้ทุกคนจงระมัดระวังกินกะห้มีสติยาไปกินเลือดพ่นจนลืมเนื้อลืมตัวเจ็บไปเจ็บไปปวดจะเดินทางไปมาทางใดทางใจท,ทางเนื้อนอก็ข้อหัตลอดปลอดไผ่ยาเจ็บยาจุน ข้าประ้จาข้อถือโอกาสนี้ไว้ใส่หักรกทานที่สงท้ายปีเก่าตอนนับปีเมื่อนี้จงลิ้นกลิ่นมวนซื้นเบิกบานถ้ามีความสุขความสั้นร้านจะไปทางใดก็ข้อหัตลอดปลอดไปยาเจ็บยาจุนถ้าพอันตรายพ้นทุกพ้นยาไปด้วยกันปีหน้าฟ้าไหมมาแล้วก็หัได้มาสดองกันคือเก่านี้เนาะข้อข้อแจก